คณะกรรมการหมู่บ้านปัญญานคร จัดกิจกรรมทำบุญเลี้ยงพระถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ที่ลานอเนกประสงค์หมู่บ้านปัญญานคร เทศบาลบางปู 89 ถนนสุขุมวิท ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายไพโรจน์ เหลาซิด ประธานหมู่บ้านปัญญานคร พร้อมด้วยคณะกรรมการและพ่อค้าประชาชนชาวชุมชนหมู่บ้านปัญญานคร ร่วมกันจัดกิจกรรมทำบุญเลี้ยงพระถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 โดยได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จากวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์จำนวน 10 รูปเจริญพระพุทธมนต์พร้อมฉันภัตตาหารเช้า โดยมีพระมหาเศรษฐปัญญาคโม รองเจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และมีสทสมศักดิ์คล้ายสิริอดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมด้วยผู้ใหญ่พิทวัฒน์จันทรสมโพธิผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลบางปูใหม่ผู้ช่วยสิริออนจิรารัชพลปรัณพัฒน์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลบางปูใหม่ตลอดจนคณะกรรมการหมู่บ้านและพ่อค้าประชาชนชาวชุมชนหมู่บ้านปัญญานครพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อเหลืองเข้าร่วมพิธีโดยบรรยากาศภายในงานนายไพโรจน์เหลาซิดประธานหมู่บ้านปัญญานครยังได้นำผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์
โยโกภวะสัพพิสุขิติ โยโก
ราชยามิน รอยศยิ่งยง ปวงประชาเป็นสุข ปวงชนประชาชาติไทย องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน